ขนาดขนาดเจ็บขาแล้วเนี่ยยังทำตัวน่ารักขนาดนี้เลยครับ อืม ไหนเข้าดูหนะครับเจ็บตรงไหนครับเจ็บข้างไหนครับ ข้างนี้ใช่ไหมครับอืมตรงไหนเข้าดูหน่อย อืมน่าสงสารครับ
เออเหี้ยร้านกูอีก
น่าสงสารมากเลยพอนมเจ็บขาเนี่ย
ร้านกูอีกไม่ได้เหี้ยสักตัว
พอนมพอนม พอนมโดนไหลเนี่ย หักก็เอา หักไหมครับขาหักไหมครับ ไม่หักเนาะ
ดูอยู่นี่
น่าสงสารจังเลยเนี่ยน่าสงสารเนี่ย น่าสงสารมากครับ น่าสงสารจริงวันนี้
ตุ้มเจ็บ
ตื่นมาก็ร้องทั้งวันเนี่ย เจ็บขาน้องเจ็บขาใช่ไหมครับ เจ็บขาใช่ไหมครับ เดินได้ไหม
ลงลงล่างแล้วไอโอมระวัง
เดินได้ไหมครับ เดินได้ไหมครับ เดินได้เปล่า น้องเดินได้ไหมเนี่ย ไปหาหมอไหม ไปหาหมอไหมครับ ไปหาหมอไหมครับ เดี๋ยวโทรเรียกหนึ่งหกหกเก้าให้เอาเปล่า เอาไหมครับ อืม โทรเรียกหนึ่งหกหกเก้าไหมครับเจ็บขา อืม โอ๊ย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 
โอ้ย กระเป๋ากูอีกแล้ว
เออ โอ๊ยโอ๊ย อ่ะอ่ะ เดิน ว่าน่าสงสารนะน้องเจ็บขามากจริง
โป้ง
สงสารมากเลยวันนี้ อืม หายไวๆนะครับหายไวๆนะครับ ขาโดนอะไรลูก ขาโดนอะไรครับ ดูเจ็บขานะสงสารมากเลยครับ น้องเจ็บขามากเนี่ย โดนไหนครับเป็นไรลูก เป็นไรครับอืม เจ็บขานะเนี่ยดูขา ไอตัวเล็กเจ็บขาเนี่ยน่าสงสารมากเนี่ย
ไอ้เหี้ยมึงทำอะไร
น่าสงสารครับ
ไอ้เหี้ยกูยิงโดนแต่มึง
เข้าดูขาหน่อยครับไปหาหมอไหมวันนี้ ไปหาหมอไหมลูก ไปหาหมอไหมครับ ดูน่าสงสารนะเนี่ย นี่เจ็บขาถ้าตื่นมาร้องตลอดเลย เอ้ายังเล่นเขาอีกขา ขาเจ็บยังไม่หายเลยยังอย่าอย่าอย่าแงะอย่าไปแงะเขาอีกเอ้า โอ้โดนอะไรครับโดนอะไรลูก ไหนเขาดูหน่อยดิ ลูกเจ็บตรงไหนครับ หักวะลูกหักวะ หักเลยครับ ขาหักวะเนี่ย โอ้ยน่าสงสารมากเลยครับ ลูกชายขาหักเนี่ย ขาหักหรือขาเจ็บ โอ้ยโอ้ยโอ้ยขอโทษครับ อืม เจ็บขานะแต่ทำตัวน่าสงสารมากเนี่ย เนี่ย
โอ้ยมึงโดนอะไรอีก
เนี่ย โอ้ย ดูดิ เจ็บขานะเนี่ย ขนาดเจ็บขานะเนี่ย